เผยผลทดสอบ Galaxy Tab เอส สิบ Ultra บน Geekbench ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ก่อนหน้านี้ Galaxy เอส สิบ Plus ที่มีรหัสโมเดล เอส เอ็ม เอ็กซ์ แปด สอง แปด ยู ได้ผ่านการทดสอบบน Geekbench ที่ยืนยันว่าจะใช้ชิปประมวลผล Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus กันไปแล้วนะครับ ล่าสุดในรุ่นท็อปอย่าง Tab เอส สิบ Ultra ก็ได้ทดสอบตามมาเรียบร้อยแล้วครับ และก็ได้ใช้ชิปรุ่นนี้เหมือนกันครับ โดย Tab เอส สิบ Ultra มีที่มีรหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอ็กซ์ เก้า สอง หก บี ยืนยันว่าจะใช้ชิปโมเดล จี ที เอส สิบ ยู ที่เป็น Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ความเร็ว clock สูงสุด สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ด้วยคอ Cortex เอ็กซ์ สี่ และ Cortex เอ เจ็ดสองศูนย์ อีก สี่ คอ ที่มีความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งสเปคของชิปตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสี่ รวมถึงรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วยครับ ส่วนเรื่องของแรมที่ปรากฏการทดสอบนี้ได้มาที่ สิบสอง กิก แต่ในรุ่น Ultra คาดว่าจะมีรุ่นแรม สิบหก กิกมาด้วยครับ